เกมนี้จะมาแกล้งคนแกล้งยังไงไปชมกัน
ไปกัน
ปาดไปเรื่อยก็ได้หาดิ
เลย
ตายตายเลย
อืมไม่เอาอีกสองห้องที่เราอัดที่อยากมาคนไม่เยอะไง
ใช่
ต้องแบบเยอะได้อยู่ เราได้แคนแคนอึ๊บโอ้ยอึ๊บหน่อยโอ้โหชื่อแคน มา
เอฟซี
เหมือนพี่มีบริการสองคนนะ ว้าวเยอะเยอะเยอะ ไป
อยาก
น้องไปวิ่ง
อยาก
ไปวิ่งมาสิบรอบผู้หญิงก็ไม่เว้นไป
ไปแล้วหนึ่งสองสามใครใครอยากมาเยี่ยมพี่หนุ่ยมาแล้ว
น้องไป
เขาไม่มาพี่หนุ่ย
ไปวิ่งมาสิบรอบบอกไป
พี่หนุ่ยเขาไม่
น้องไปไปไล่ไปไปไป ไปเขาเนี่ยเออไปไปหมดไปเนี่ย ไปไป
พี่หนุ่ยไป พี่หนุ่ยได้ไล่
หนูไปวิ่งต่อหนูยังไม่ครบไปวิ่ง
อุตส่าห์พาวิ่งนะเนี่ย
หนูไม่ครบเลย เฮีย โอ้ย โอ้ย พี่ยังถามก่อนครบยังครบยัง อ่า ฟังพี่นะครับ
ครับ
ขโมย
พี่หนุ่ยมันพิมพ์ก่อนพี่หนุ่ย
ไปอยู่แล้ว
พี่หนุ่ย
น้องรู้ได้ไง น้องรู้ได้ไงโอ้
พี่หนุ่ยเขาหน้าจอยกันหมดเลยเขาบอกอ้าวพี่หนุ่ย
ไม่รู้ฟ้าใสสองฟ้าใสบอกให้พี่ทำอย่างนี้ทุกคน
โอ้โห ฟ้าใสไม่เกี่ยวนะคะ